ข่าวสารเกี่ยวกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ สองห้าหกเจ็ด นะครับ หลังจากที่เฟสหนึ่งนะครับ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการแจกแจงนะครับ เงินต่างๆไปแล้วนะครับ แล้วก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ รวมถึงใครที่ค้างค้างเนี่ย ถ้าเกิดไม่รีบนะ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ในธันวานี้นะครับ ก็อาจจะพลาดโอกาสไป แล้วก็ถูกตัดไปนะครับ คราวนี้เมื่อวานนะ วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ นายกรัฐมนตรีก็มีการกล่าวตอนหนึ่งเกี่ยวกับการแถลงผลดำเนินงานของรัฐบาลในรอบ สาม เดือนนะครับ ภายใต้ชื่อ สองห้าหกแปด โอกาสไทยทำได้จริงนะครับโดยมีการยืนยันนโยบายแจกเงิน ดิจิทัลวอลเล็ต เฟส สอง และเฟส สาม ซึ่งประชาชนจะได้รับแน่นอนในปี หกแปด นะครับ ซึ่งเฟส สอง นะครับ คืออะไร อ่า มาดูกันนะครับ เฟส หนึ่ง เนี่ยผ่านไปแล้วนะครับ หนึ่งหมื่น บาทให้กับคนไทย อ่า ให้ ให้กับคนนะครับที่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง สิบสี่ ล้านคน แล้วก็ผู้พิการนะครับอยู่ในนั้นนะครับ ซึ่งคาดว่าจะกระตุ้น จี ดี พี ไทยในมาตรา สี่ ให้โตขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนระยะที่สอง หรือเฟส สอง เนี่ยนะครับ จะเป็นในส่วนของผู้สูงอายุนะครับ สี่ สี่ ล้านรายนะครับ ซึ่งจะได้รับนะครับ ภายใต้เงื่อนไขนะครับ ภายใต้เงื่อนไขเดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขกันนะครับ โดยจะได้รับเป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาทเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งจะได้ภายในช่วงตรุษจีนปี สองห้าหกแปด นะครับ ตรุษจีนปี สองห้าหกแปด เดี๋ยวเราคงไปดูกันว่า ปี สองห้าหกแปด ตรุษจีนนะครับ เท่าไหร่นะครับ ประมาณวันไหน คือคาดว่าจะได้ก่อนตรุษจีนนั่นแหละนะครับ ซึ่งตัวนี้พอกล่าวออกมาเป็นนโยบายเนี่ยก็คาดคาดการว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะแจกช่วงนั้น เพราะนั้นก็เตรียมเฮกันได้เลยนะสำหรับผู้สูงอายุนะครับ สี่ ล้านรายนะครับ ซึ่งไม่ได้เข้ากับเฟสหนึ่งนะ ใครที่ได้เฟสหนึ่งไปแล้วตัดสิทธิ์ทิ้งนะครับ เฉพาะผู้สูงอายุที่อายุครบตามกำหนดและเงื่อนไข เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขกันครับ ส่วนระยะสามจะเป็นบุคคลธรรมดานะครับ ต้องได้รับ ดิจิทัลวอลเล็ต นะ ได้รับเป็น ดิจิทัลวอลเล็ต ไม่ใช่เป็นเงินสดแล้วนะ ซึ่งจะได้ภายในปี หกแปด แต่ไม่ได้ระบุวัน เพราะนั้นก็ต้องติดตามกันในเฟสสามนะครับ เจ็ดเงื่อนไขนะครับของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเฟสสอง หนึ่ง เป็นผู้สูงอายุอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ กลุ่มนี้มีประมาณ สามถึงสี่ ล้านคนนะครับ สอง ต้องเข้าเงื่อนไขการมีรายได้ไม่เกินนะครับ ปีละ เจ็ดหมื่น บาท หรือมีเงินฝากในบัญชีรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ สาม ต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะครับ ตามกำหนดระยะเวลาที่เคยเปิดให้ลงทะเบียนไปเท่านั้นนะครับ หากลงทะเบียนในสมาร์ทโฟนไม่ทันรอบนี้จะไม่ได้รับเงินหมื่นนะครับ ต้องรอรอบนะครับ ลงทะเบียนสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่จะประกาศต่อไป ก็คือรอบนี้ไม่รวมกับผู้สูงอายุที่ไม่มีสมาร์ทโฟน อันนั้นเดี๋ยวต้องไปรอนะครับ เพราะนั้นใคร ที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้วนะครับในตอนที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนแอปทางรัฐนะครับคุณก็มีสิทธิ์ลุ้นอยู่ในนี้นะครับอยู่ในเงื่อนไขนี้นะก็ถือว่าเข้าเงื่อนไข สี่นะครับเมื่อลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วนะครับจะต้องผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดเพราะนั้นรอนะครับเขาตรวจสอบว่าเงื่อนไขรายละเอียดต่างๆนะครับคุณครบหรือเปล่าอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ขึ้นไปไหมนะครับมีเงินในบัญชีเท่าไหร่นะครับมีรายได้เท่าไหร่นะครับห้าแจกเงินหมื่นรอบนี้จะโอนเป็นเงินสดเหมือนเดิมนะครับแต่จะไม่ซ้ำกับปุ่มเป้ากลุ่มเป้าหมายในเฟสหนึ่งที่แจกไปแล้วก็คือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผู้ที่เป็นผู้พิการนะครับกลุ่มหรือกลุ่มเปราะบางที่ชัดเจนว่าไม่มีใครได้รับสิทธิ์ซ้ำแน่นอนนะครับเขาจะตัดไปคือกลุ่มคนอายุหกสิบปีอ่ะก็มีบางคนที่อยู่ในผู้พิการด้วยอยู่ในสวัสดิการแห่งรัฐด้วยก็จะตัดทิ้งไปนะครับไม่ได้นะมันจะไม่มีการได้ซ้ำซ้อนนะครับหกกระทรวงการคลังจะดำเนินการโดยการโอนเป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาทผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณเพราะฉะนั้นนะครับสามารถที่จะรอการผูกพร้อมเพย์นี้ได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวเขาจะมีข้อมูลขึ้นมาว่าให้เราไปตรวจเช็คว่าสิทธิ์เราเนี่ยได้รับการอนุมัติแล้วหรือยังผ่านแอปทางรัฐนั่นแหละนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดเผยเพราะผมผมลองเข้าไปดูของคุณแม่แล้วนะครับมันยังไม่มีขึ้นมานะครับเจ็ดกำหนดช่วงเวลาการโอนเงินหมื่นคาดว่าก่อนเทศกาลตรุษจีนสองห้าหกแปดนะครับหรือภายในเดือนมกราคมสองห้าหกแปดก็หวังว่าเงินก้อนนี้นะครับจะเป็นเงินนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับของผู้สูงอายุในกลุ่มในกลุ่มผู้สูงอายุในกลุ่มเปราะบางนะครับซึ่งไม่ได้อยู่ในกลุ่มเฟสหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มเฟสสองที่ยังรอรับเงินอยู่นะครับยังไม่ได้รับเงินก็หวังว่าตัวเงินตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับของไทยเราได้นะครับหลังจากเฟสหนึ่งจัดการเรียบร้อยส่วนใครที่รอนะใครที่ลงทะเบียนแต่อายุต่ำกว่าหกสิบปีแล้วรออยู่ก็ไปรอเฟสนะครับเฟสสามเนาะน่าจะเฟสสามเนี่ยแหละไปรอว่าจะมีการเปิดนะครับอนุมัติเมื่อไหร่แล้วจะเป็นรูปแบบไหนคาดว่านะครับแอดมินคาดว่าจะเป็นในรูปแบบของเอ่อดิจิทัลนะครับคือผ่านแอปนะจะไม่ใช่เงินสดละถ้าเกิดเป็น part ของกลุ่มที่อายุต่ำกว่าหกปีนะครับเพราะฉะนั้นเจ็ดเงื่อนไขนี้ใครเข้าเงื่อนไขรอได้เลยนะครับได้เงินหมื่นแน่นอนนะครับและเดี๋ยวเรามาประกาศพร้อมกันว่าจะได้วันไหนที่เป็นวันที่แน่นอนนะครับอันนี้มันเป็นการคร่าวๆว่าภายในเดือนมกราคมสองห้าหกแปดนั่นเองนะครับก่อนจากกันนะครับฝากเตือนภัยกันหน่อยจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับสแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับมีแต่สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินเท่านั้นนะครับหากมิจฉาชีพนะครับมาบอกให้คุณสแกนเพื่อรับเงินนะครับล่อด้วยเงิน หนึ่งหมื่น ล่อด้วยเงินแสนล่อด้วยเงินล้านอย่าหลงเชื่ออย่าโอนเงินเด็ดขาดนะครับอย่าไปสแกนมันนะครับไม่มีใครให้เงินเราฟรีๆต้องระมัดระวังนะครับ แล้วก็ธนาคารไม่มีการส่งลิงก์ทุกประเภทนะครับ ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมล ทุกกรณีหากเจอลิงก์นะครับ แล้วมีการให้กดลิงก์นะครับ เพื่อเข้าไปทำธุรกรรม หรือมีการข่มขู่เพื่อให้กดลิงก์เข้าไปนะครับ ห้ามกดเด็ดขาด เพราะลิงก์นั้นอาจจะเป็นลิงก์มิจฉาชีพนะครับ ที่ใช้หลอกสแกมเมอร์นะครับ ห้ามเด็ดขาดนะ ยกเว้นกรณีลูกค้าติดต่อธนาคารเพื่อขอลิงก์เฉพาะเท่านั้นนะครับ เพราะนั้นตรวจสอบให้ดีนะ ก่อนที่จะไปกดลิงก์อะไรเข้านะครับ จะจองที่พักนะครับ เช็คให้ดีก่อนกดโอนนะ ใครจะจองที่พักจะซื้อสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก่อนที่จะกดยืนยันการโอนนะครับ ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับ ว่า จากบัญชีนะครับ ใช้บัญชีไหนในการโอนแล้วไปถึงใครนะครับ ชื่อบัญชีนะ ถ้าเป็นที่พักหรือบริษัทก็ควรเป็นชื่อบริษัทนะครับ หลีกเลี่ยงการโอนไปยังบัญชีบุคคล เพราะนั่นอาจจะเป็นบัญชีม้านะครับ และทำให้คุณถูกหลอกได้ ก่อนอื่นคุณต้องถามที่พักนะครับ โดยตรงก่อนนะว่าใช้บัญชีไหนแล้วก็เสิร์ชข้อมูลให้ดีก่อนโอนเงินนะครับ และการกรอกโอนเงินก็ระมัดระวังในการกดศูนย์พลาดด้วย เพราะถ้าโอนเงินไปแล้วนะครับ การจะเอาเงินคืนเป็นเรื่องที่ยากนะครับ ต้องระมัดระวังเลยทีเดียวนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ เอ็น จี Review Channel พูดคุยของสะสมธนบัตรไทยบัตรเติมเงินสแตมป์นะครับ รวมไปถึงบัญชีเงินฝากการออมเงินนะครับหุ้นกู้ นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ เรื่องราวต่างๆ เราจะนำข่าวสารเหล่านี้มาพูดคุยและตอบในประเด็นต่างๆกันนะครับ แล้วก็มีข่าวสารอื่นๆอีกนะ สามารถที่จะเข้ามาเลือกดูใน playlist นะครับ ตรงนี้นะ กด playlist นะครับ แล้วก็ดูหมวดหมู่ที่ผมได้จัดระเบียบเอาไว้นะครับ ท่านอยากจะดูเกี่ยวกับเรื่องใดก็สามารถที่จะคลิกดูนะครับ กดปุ่ม playlist เพื่อดูทั้งหมดนะครับ ก็จะสามารถที่จะรับชมเรื่องราวต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องนั้นๆได้นะครับ